เจอตอนครับวันนี้อยู่กับช่างเมธนะครับ วันนี้นะครับผมได้ลักพาตัวช่างเจนะครับช่างฝีมือดีจาก electronmove นะครับช่างติดตั้งโซล่าที่ออฟฟิศผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานครับบ้านลูกค้าผมนะครับที่เขาอยากติดโซล่าเซลล์นะครับก็เลยพาช่างเจไปดูหน้างานด้วยเลย ช่างเจครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
เดี๋ยวเราไปดูหน้างานนะครับช่างเจช่างเจนี่ไงนี่ไง
โอ้โหพี่มันใหญ่จังอะ
เป็นไงเป็นไงช่างเจใหญ่ไหมหน้างานพี่
โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยนะพี่
บ้านส่วนตัวประมาณ1,000กว่าตารางเมตร โจทย์ลูกค้ามีบอกอย่างเงี้ยช่างเจ คือเขาอะใช้แอร์คัสเซไท4ตัว
ตีซะตัวละ 40,000 BTU 40,000 BTU เนี่ยตัวละ 4 กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นขนาดติดตั้งเราเนี่ย 4 4 16 เราต้องได้ไฟ 16 กิโลวัตต์ซึ่งเป็นขาออกขาเข้าจะต้องติดอยู่ประมาณ 20K ครับ
หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาเมทัลชีตติดตั้งไม่ยากเนาะ
ติดตั้งง่ายครับ
หลังจากที่ดูหลังคาเนี่ยเมื่อกี้พี่ส่งพื้นที่ไปให้แล้ว เราได้ประมาณกี่แผงนะ
35 แผงพี่เต็ม
ถ้าเราติดไซส์เนี้ยประมาณ 20 กิโลวัตต์อะเราสามารถประหยัดค่าไฟต่อเดือนได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 10,000 ถึง 14,000 บาทนะครับผมโดยประมาณครับ
ระยะคุณทุนประมาณกี่ปีนะครับ
ยิ่งติดเยอะยิ่งใช้เยอะยิ่งไวครับ 4-5 ปีโดยประมาณ
ประมาณ 4-5 ปีนะครับแสดงว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวนี้ครับพลังงานสะอาดนะครับ ช่วยลดโลกร้อนด้วยครับ ต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ